โอเค อี พี นี้นะครับตามที่ request ของเพื่อนๆนะครับ ผมจะมาเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับแพ็กเกจ ที่ส่วนมากนะครับร้านชานมไข่มุกที่เขาใช้กัน นะครับผม ที่เพื่อนๆเห็นนะครับข้างหน้าก็จะเป็น ไซส์เราพูดถึงไซส์ก่อนนะครับ ประเด็นแรกเราพูดถึงไซส์ก่อน ไซส์ที่ร้านชานมไข่มุกส่วนมากที่เขาใช้กันนะครับก็จะมี ประมาณห้าไซส์นะครับ ไล่ตั้งแต่ฝั่งซ้ายมือเลยนะครับอันนี้คือเป็นแก้วยี่สิบสองออนซ์นะครับอันนี้เป็นแก้ว ยี่สิบออนซ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแก้ว สิบแปดออนซ์นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นสิบหกออนซ์อันนี้ก็จะเป็นสิบสองออนซ์ก็ เล็กลงมาเรื่อยๆนะครับ พูดถึงไซส์เนี่ย ไม่มีอะไรดีกว่า หรือว่าด้อยกว่านะครับ คืออยู่ที่ว่าความต้องการของหน้าร้านของเรานะครับเมนูเราจะใช้แบบไหนมากกว่ากันนะครับ คุณจะใช้แก้วเล็ก ขายในราคาที่แบบถูกลงมาก็ได้หรือว่าคุณจะใช้แก้วใหญ่ ขายในราคาแพงขึ้นก็ได้นะครับอันนี้ ไซส์มันก็จะอยู่ที่มันมันจะมีผลกระทบต่อต้นทุนด้วยนะครับคุณจะใช้แก้วที่เป็นกี่ออนเนี่ยคุณต้องดูเมนูของตัวเองก่อนนะครับว่า สูตรของคุณทำออกมาแล้วสมมติว่าบางจุดในแก้วส่วนมากจะใช้แก้วไซส์ไหนบ้างนะครับอันนี้แหละที่ เป็นประเด็นที่เราเอามา วิเคราะห์หรือว่าตัดสินใจเราจะใช้แก้วไซส์ไหนนะครับไม่ใช่ว่าที่เป็นสูตรของคุณนะครับ คุณส่วนมากทำออกมาแล้ว เป็นสิบหกแต่ว่าคุณจะไปใช้สิบแปดหรือว่ายี่สิบสอง มันก็ไม่ได้ครับนอกจากว่าคุณปรับสูตรอีกทีนึงใช่ไหมครับ อ่าอันนี้ก็คือไซส์นะครับที่ที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับมีห้าไซส์ ประเด็นที่สองนะครับก็คือประเภทของพลาสติกนะครับ อันนี้ก็จะมีผล ต่อเมนูของเราเหมือนกัน ที่เราทราบกันนะครับตอนนี้ในท้องตลาดส่วนมากก็จะใช้สองประเภทนะครับเขาเรียกว่าพลาสติก PET กับพลาสติก พี พี นะครับ ที่ห้าแก้วเนี้ยที่อยู่ต่อหน้าเราก็จะมีทั้งสองอย่างเลยนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆมันจะแยกกันออกหรือเปล่านะครับ ว่าอันไหนคือ พี พี อันไหนคือ PET อ่า ลองดูลองเดาดูนะครับว่าอันไหนเป็น พี พี อันไหนเป็น PET จริงๆแล้วคือแยกกัน สามารถแยกกัน ด้วยสายตาของเราได้เลยแค่ดูสี เราก็สามารถดูออกเลยว่าอันไหนเป็น พี พี อันไหนเป็น PET นะครับ อันที่ใสที่สุดคืออันไหนครับ ตัวนี้เลยใช่ไหมครับอันที่แบบใสที่สุด อันนี้แหละที่เป็นแก้วพลาสติก PET นะครับ แก้ว PET เนี่ยส่วนมากก็จะมีลักษณะ ที่ที่เป็นแบบสายนะครับแก้ว PET นะครับ แบบสายเลยแล้วก็ พลาสติก พี พี เนี่ย จะเป็นจะเป็นลักษณะที่เป็นแบบขุ่นนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอันไหนดีกว่าดีกว่าอันไหนแย่กว่านะครับคืออยู่ที่ว่าเราจะใช้ข้อดีของพลาสติก ของ พี พี หรือว่าเป็น PET หรือเปล่านะครับข้อดีของแก้วพลาสติก PET ก็คือ มันจะใสอ่าเห็นไหมครับมันจะไม่ขุ่นเลยแบบใสเกลี้ยงเลยเห็นไหมครับ มันจะเงาใสแต่ว่า ข้อเสียก็คือ จะกรอบนะครับเสียง่ายขาดง่ายแล้วก็เวลาเรา สมมติว่าใช้แรงปิดแรงเกินไปมันก็จะขาดเลยมันจะกรอบ กรอบกว่าพลาสติก ที่เป็น พี พี นะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็น พี พี นะครับ เราจะปิดแค่ไหนเห็นไหม เขาจะมีความยืดหยุ่น อยู่ในตัวของเขาเห็นไหมครับกลับไปได้แล้วก็ไม่ค่อยเป็นรอยด้วยนะครับรอยมันก็จะหายไปนอกจากว่าเราโอ้โหปิดแรงเกินปิดแรงมากขนาดนั้น เขาถึงจะเสียนะครับแต่ว่า ถ้าเราเปรียบเทียบ ง่ายๆเลยสองประเภทนี้ครับข้อดีข้อเสียมันมันมันเห็นชัดเจนเลยว่า ต่างกันตรงไหนบ้างนะครับก็คืออ ที่เป็นพลาสติก พี พี มันจะขุ่นแต่ว่ามีความยืดหยุ่นทนความร้อนได้มากกว่าพลาสติก PET นะครับ แล้วก็ทนความเย็นด้วยนะครับก็คือ range ที่เขา รับความร้อนหรือว่าความเย็นนะครับอุณหภูมิจะ range จะกว้างกว่านะครับ อันนี้ก็คือเราใส่ เมนูเย็นแล้วก็เมนูร้อน ได้นะครับแต่ว่าที่เป็นแก้วแก้วพลาสติก PET เนี่ยใส่เมนูร้อนไม่ได้เลย เมนูที่เกินหกสิบองศาเนี่ยก็ไม่ควรจะใส่แก้ว PET มันจะทำให้พลาสติกละลายทันทีนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นจุดเป็นเป็นประเด็นที่เราเอามาตัดสินใจเลยว่าเราจะเอาแบบไหนมากกว่ากันถ้าถ้าคุณมีแค่เมนูเย็นอย่างเดียวคุณก็ไม่ไม่ต้องอไปสนใจ ที่เป็นข้อข้อดีของ อ ทนความร้อนได้หรือไม่ได้อันนี้ก็คือลืมได้เลยมันมันใส่ได้ทั้งทั้งคู่อยู่แล้วเมนูเย็นนะครับ คุณจะชอบแบบนี้ คุณก็ใช้แบบนี้ ไปคุณชอบแบบนี้คุณก็ใช้แบบนี้ไปแต่ว่า เมื่อ หน้าร้านของคุณเนี่ยต้องการให้ลูกค้า take away โดยที่คุณจะใช้เครื่องซีลนะครับ เครื่องซีลครับ ที่เป็นพลาสติกซีลปปากของแก้วพลาสติก คุณต้องใช้ แก้วพลาสติกที่ทำจาก พี พี นะครับห้ามใช้แก้ว PET มันซีลไม่ได้อันนี้มันซีลไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นพลาสติกที่แข็ง เครื่องซีลฟ้าปกติแล้วเขาออกแบบมาคือเอาไว้ละลายพลาสติกที่เป็นขอบแก้วแล้วก็ติดกับพลาสติกนะครับอุณหภูมิจะไม่ถึงที่จะเอามาละลายแก้วพลาสติก PET แล้วก็ให้พลาสติกติดกับขอบแก้วได้เขาก็เลย มันมันมันติดกันไม่ได้ครับแต่ว่าที่เป็นพลาสติก พี พี เนี่ย เราสามารถใช้กับเครื่องซีลได้นะครับ ก็คือปิดใช้เครื่องซีลปิดฝาได้เลย อันนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ให้เพื่อนๆ เอามาช่วยตัดสินใจนะครับ ว่าจะจะใช้พลาสติกอันไหนบ้างนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับผมชอบที่เป็น พี พี มากกว่าเพราะว่ามี เราใช้ได้หลากหลายนะครับแล้วก็ แก้วพลาสติก พี พี เนี่ย มันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ มันแข็งแรงนะครับ อันนี้แหละที่สำคัญเลยอย่างอันนี้ก็คือจะเป็นแก้วพลาสติก พี พี ที่เป็นพรีเมียมเลยนะครับ เห็นไหมครับมันแข็งมันมันหนากว่าเยอะมันหนากว่าเยอะนะครับเห็นไหม มันหนากว่าเยอะแล้วก็มีความยืดหยุ่น ดีกว่านะครับความร้อนได้ถ้าคนไปเกาหลีญี่ปุ่นไต้หวันจีนเนี่ยส่วนมากเขาจะใช้แก้วแบบนี้ไปละเพราะว่า หนึ่ง ที่นั่นอากาศมันหนาวนะครับ เขาจะมีเมนูที่เป็นเมนูร้อนด้วยเขาก็เลยต้องใช้ที่เป็นแก้ว พี พี ที่เป็นแบบหนาแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ขุ่นไม่ขุ่นไม่เป็นไรนะจริงๆมันก็สวยนะบางคนบอกว่าผมไม่ชอบขุ่น ผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นที่เราปฏิเสธแก้วแบบพวกนี้นะครับ เขามีข้อดีหลายอย่างนะครับ อ่านี่ จะเป็นพรีเมียมเลย อันนี้ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ พี พี เหมือนกันนี่ก็ พี พี เหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะบางกว่าหน่อยนึงนะครับ ก็ถือว่าโอเคเราต้องทุนมาหน่อยนึงแต่ว่าที่เป็น ข้อดีของพลาสติกก็ยัง อยู่กับแก้วเราอยู่ดีนะครับอันนี้ก็ ให้เพื่อนๆไปพิจารณาเองนะครับว่าจะใช้แบบไหนดี โอเคประเด็นที่เราจะพูดถึง ต่อไปก็คือ ที่เป็นฝาของของของแก้วนะครับ ฝาที่เราจะใช้นะครับ ฝาที่เราจะใช้ตอนนี้ แรกหลักๆเลยที่เราจะเห็นกันบ่อยๆก็คืออยู่ประมาณนี้นะครับ จะเป็นฝาดม นะครับฝาดมแบบนี้อาจจะเป็นฝาดมแบบนี้หรือว่าจะเป็น ฝาแบบนี้นะครับที่ ร้านกาแฟที่เขาสามารถใช้กันนะครับ เปิดได้นะครับแล้วก็พับเข้าไป ลบที่นี่ได้ด้วยนะครับ ใส่หลอดได้ยกดื่มได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของที่เป็นดีไซน์แบบนี้นะครับ ถ้าเป็น แบบนี้ เขาเรียกว่าฝายกดื่ม นะครับฝายกดื่ม หมายความว่าอะไรหมายความว่าเราไม่ต้องใช้หลอดเลย นะครับ คือแก้วแบบนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถใช้หลอดก็ได้ไม่ใช้หลอดก็ได้แต่ว่าเขาเรียกว่าฝาชีสหรือว่าฝายกดื่มเลย นะครับเหมาะกับ เมนูไม่มีที่เป็นท็อปปิ้งชิ้นใหญ่นะครับ คือสามารถ กินแบบนี้แล้วก็เข้าไปในเข้าไปในปากของเราได้เลยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นน้ำแข็งนะครับสมมติว่า คนจะมีท็อปปิ้งเยอะๆนะครับ หรือว่ามีพวกวิปครีมอะไรพวกนี้ครับผมแนะนำใช้ฝาแบบนี้เลยนะครับสมมติว่าอ่านี่คือเป็นน้ำเครื่องดื่มข้างล่างนะครับข้างบนคุณจะใช้วิปครีมคุณจะมี topping decoration ที่ตกแต่งให้ให้แก้วมันอิ่มแล้วก็เต็มเต็มใช้ใช้ฝาแบบนี้จะดีกว่านะครับ ส่วนตัวนี้กับตัวนี้ก็คือใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกัน อยู่ที่ว่าคนชอบมากชอบอันไหนมากกว่ากัน ที่ผมอยากบอกเพื่อนๆนะก็คือไม่มีอันไหนดีกว่านะครับอยู่ที่ว่าเราได้ใช้หรือไม่ได้ใช้มากกว่า คน มีเมนูอะไรบ้างคนก็ไปเลือกอที่เป็นพลาสติก อันนี้ก็อันดับแรกเลยสองคนมีเมนูอะไรบ้าง คนค่อยมาตัดสินใจจะใช้ฝาแบบไหนนะครับ อาจจะจัดซีลไหมหรือว่าแค่ซื้อฝาก็พอ ขึ้นซีลคนลงทุน หลายหมื่น เปรียบเทียบว่าคนจะใช้ฝาแบบนี้ ครอบอีกทีหนึ่งให้ลูกค้าเลยอันไหนจะสะดวก สำหรับหน้าร้านของคุณนะ คุณก็ใช้แบบนั้นไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือเราสรุปให้เพื่อนๆดูว่า มี ลักษณะอะไรบ้างแล้วก็ข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้างให้เพื่อนๆดูแล้วก็เอาไป ตัดสินใจนะครับ โอเคต่อไป เราก็จะแนะนำที่เป็นแก้ว ที่เป็น แก้วที่แบบพิเศษหน่อยนะครับ ที่เป็นคอลเลคชันพิเศษนะครับ อันนี้ก็จะสำหรับ ลูกค้า ที่ต้องการ packaging ที่แบบไม่เหมือนใครนะครับ เราเอามาทำให้เป็นเมนูที่พิเศษหน่อยนะครับหรือว่าคนจะใช้ทุกกับทุกเมนูเลยที่หน้าร้านก็ได้ อ่าอันนี้ก็จะเป็นแก้ว ที่ทำจากแพทเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันใสนะครับอ่าอันนี้ก็ทำเมนูเย็นได้เลยนะครับ อ่าแล้วผม เอามาให้เพื่อนเพื่อนดูอีกนะครับมีอะไรบ้าง โอเคสวยไหมครับ ผมมั่นใจแล้วว่าเพื่อนหลายคนเพื่อนๆหลายคนน่าจะเคยเห็นแล้วแหละร้านกาแฟที่เขาทำเป็นโคบลู เขาก็จะชอบใช้แบบนี้นะครับ โอเคมีอีกนะครับแบบนี้ก็สวยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมแบบยาวๆนะครับสูงๆหน่อย โอเคอีกอันนึงก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ อ่าผมชอบมากเลยแล้วจับง่ายเห็นไหม จับง่ายและสวยไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไป อ่านี่คือ ชอบ โอเคอีกแบบนึงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็จับง่ายเหมือนกันนะครับน่ารักเหมือนกัน อ่าอันนี้จะเหมาะกับทำอะไรบ้างรู้ไหมทำที่เป็นลาเต้หรือว่า dirty อะไรพวกนี้ครับจะสวยมาก นะครับโอเคต่อไปก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ อ่าน่ารักไหม พวกนี้คือ ทำให้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ คือนำมานำมาให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนะเป็นไอเดียนะครับว่าเราชอบแบบไหนเราสามารถไปเอาไปทำ เมนูอะไรได้บ้างนะครับ ชอบไหม โอเคมีอีกแพ็กเกจหนึ่งที่เป็นคอลเลคชันของผมนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เขาเรียกว่าแคปซูลเหมือนกันนะครับเป็นแก้วแคปซูลแต่ว่า ทำเป็นทรงแบบนี้แล้วก็ข้างบนมีหัวกวางด้วยน่ารักไหม มีสีหลายสีเลยที่เป็นที่เป็นฝาแบบนี้มีหลายสีนะครับ อันนี้ก็เป็นทรงไข่นะครับน่ารักไหม ที่เป็นทรงไข่เราสามารถทำเป็นเครื่องดื่มเข้าไปได้นะครับเด็กๆน่าจะชอบมากแบบนี้ อ่าก็จะมีที่เป็นรุ่น Limited Edition อ่าประมาณนี้นะครับอันนี้ก็สำหรับ ร้านที่ อ่าไฮขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับแล้วก็เราขายได้ราเราขายได้ราคา นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟ ร้านชานมใช้ได้หมดนะครับหรือว่าเป็นร้านทั่วไปที่เป็นร้านเครื่องดื่ม ร้านผลไม้ปั่นพวกนี้ก็เอาไปใช้ได้เหมือนกัน เพื่อจะเอาไป เพิ่มมูลค่าของเมนูของเราได้นะครับ โอเคอันนี้พวกนี้คือสั่งได้หมดเลยนะครับถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคแล้วสุดท้ายนะครับอเล็กจะแนะนำที่เป็น แก้วนะครับ เพื่อลูกค้าบางคนเขาจะมีหน้าร้านให้ลูกค้านั่งกินที่หน้าหน้าร้านเลยนะครับ อันนี้ก็เอาไป เป็นไอเดียและพิจารณาอีกทีหนึ่งว่า สำหรับสำหรับหน้าร้านคนที่ใครใครใครจะให้ลูกค้าแบบกินที่หน้าร้านนะครับ ก็ใช้แก้วพวกนี้ ทำเป็นเมนูที่แบบ signature นะครับ ให้ลูกค้าทานที่หน้าหน้าร้านได้เลย ถ่ายรูปสวยนะครับเนี่ยครับ วางยังไงก็สวยอยู่แล้ว นะครับอันนี้คือสำหรับลูกค้าที่มีหน้าร้านเพื่อให้ลูกค้านั่งกินนั่งทานที่หน้าร้านเลยนะครับ อ่านี่เห็นไหมไม่ว่าจะทานกาแฟ หรือว่าจะเป็นชานมนะครับนะครับแล้วว่า เราจะกินแบบสมูทตี้ได้หมดนะครับร้าน ทุกร้านใช้ได้หมดครับแต่ว่าพวกนี้ก็คือ เมื่อมี ที่ให้นั่งนะครับทำแบบเมนูแบบนี้จะดีกว่าพลาสติกทันทีเลยเอาพลาสติกมาวางเนี่ยอันนี้ด้อยกว่าทันทีเลยเห็นไหม ใช่ไหมครับ คือความรู้สึกมันต่างกันนะครับ นี่ นี่เห็นไหม ก็คือแก้วพวกนี้ครับ เป็น <coughs> แก้ว พิเศษสำหรับทำเมนู signature นะครับ ที่เรียกว่า signature หน้าร้านนะครับ เพื่อจะให้ลูกค้านั่งนั่งทานที่ร้านเราก็ใช้แก้วแบบนี้ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆ คอมเมนต์เข้ามาหรือว่า ติดต่อเข้ามานะครับว่า สงสัยยังสงสัยอะไรยังไม่เข้าใจตรงไหนบ้างนะครับก็บอกอเล็กซ์ได้เลย นะครับ ก็จบแค่นี้นะครับเราเจอกัน อี พี หน้านะครับขอบคุณครับ